วันนี้ตรงกับวันที่ 26 มิถุนายน 2533 ก็ขอคุยกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเพื่อนวิสุทธิสมณเณร นำความหลังมาคุยกัน หลังจากกลับมาจากที่หลวงพ่อหนงแล้ว ก็อยู่วัดไม่นานนัก ให้ถามถึงวิธีปฏิบัติ ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดทราบ การปฏิบัตินั้นปฏิบัติกันแบบสบายๆแต่ว่าสิ่งที่มีความสำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าหนึ่งพระพุทธรูป พระพุทธรูปหรือว่ารูปของพระพุทธเจ้าอย่าให้ห่างจากใจ เราจะคุยกับใครก็ตามจะทำอะไรก็ตาม เว้นไว้แต่ว่าเอาใจไปเรียนหนังสือไปดูหนังสือฟังสวดมนต์ ถึงแม้ว่าฟังสวดมนต์ก็อย่าเอาใจห่างจากพระพุทธรูปหรือว่ารูปพระพุทธเจ้า หรือว่ารูปพระพุทธเจ้า ก็รวมความว่าจับรูปพระเป็นอนุสติ นี่เป็นอันดับแรก ถ้าต่อมาการเจริญวิปัสสนาญาณ การเจริญวิปัสสนาญาณนี่ไม่ได้ทำจริงจัง คำว่าไม่ทำจริงจังก็หมายความว่าไม่ใช่ไปนั่งเครียด ใช้อารมณ์ธรรมดาธรรมดาตามที่ท่านสอนมา เรานั่งอยู่ที่ไหนก็เห็นทุกข์ที่นั่นตามอริยสัจ การนั่งก็เป็นทุกข์ การนอนก็เป็นทุกข์ การยืนก็เป็นทุกข์ การเดินก็เป็นทุกข์ค่อยๆเห็นทุกข์ อย่าเห็นแรงนัก แล้วก็เวลาเห็นคน ก็จงจะดูเฉพาะผิวภายนอกของคน เพราะว่าดูผิวภายนอกก็จงจะดูเฉพาะที่สะอาด แต่เนื้อแท้จริงๆอารมณ์ร่างกายของคนเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกค่อยๆเห็น แต่บางทีมันก็ย่อมไปเห็นคนสวยเหมือนกัน สาวๆบางทีก็เห็นสวย แต่ถ้าดูนานๆก็จะเริ่มไม่สวย ทั้งนี้ก็เพราะว่าจิตมันชิน นึกเห็นโน่นนึกเห็นนี่นึกเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ตามสภาพความเป็นจริงก็เลยคิดว่าไม่สวย ถ้าจะถามว่าอย่างนี้หลวงพ่อปานชมว่าดีหรือยัง ก็ต้องตอบตามความเป็นจริงว่าหลวงพ่อปานยังชมว่ายังใช้ไม่ได้ ถ้าต่อมาไม่ช้าไม่นานเท่าไรนัก ท่านก็บอกว่าต่อถึงนี้ไปเธอจงไปวัดน้อย ที่จังหวัดสุพรรณบุรีในเขตของอำเภอบางปะมา วัดน้อยนี่อยู่ในเขตอำเภอบางปะมาใกล้ใกล้อำเภอท่าพีเลี้ยงอำเภอท่าพีเลี้ยงก็คืออำเภอเมือง ใกล้จะสุดเขตอำเภอบางปะมา หลวงพ่อเนียมอยู่ในฐานะอาจารย์ของหลวงพ่อปาน ในการไปสมัยนั้นจะไปได้จ้างจะไปเรเมเนี่ยมันหายากเหลือเกิน ทางที่ดีจริงๆก็ต้องไปธุดงค์ การไปธุดงค์ก็ไปหนักเพราะธุดงค์จนชิน ข้ามฟากจากวัดบางโค เดินตัดตรงมาตลาดบ้านแพน เดินตัดตรงไปอำเภอประตูน้ำที่ประตูน้ำเจ้าเจ็ด หลังนั้นจังก็ตัดตรงไปอำเภอบางปะมา ใช้เวลาพักเวลากลางวันประมาณ2 วัน ก็ถึงวัดหลวงพ่อเนียม เรื่องความเป็นมาของพ่อเนียมนี่ของบรรดาท่านพุทธบริษัท อ่านเอาตามหนังสือหลวงพ่อปานก็แล้วกัน แต่ว่าจะพูดถึงวิธีสอนของท่านสักนิดหนึ่ง เพราะว่าในสมัยนั้นไม่ได้พูดถึงวิธีสอนมากมายนัก วิธีสอนของท่านก็คือว่าเมื่อวันที่3ผ่านไปแล้ว พอวันที่4ก็ปรากฏว่าท่านให้ไปหาในโบสถ์ แต่นี้ในช่วงนั้นหลวงพ่อเนียมจริงๆอายุเห็นจะใกล้80 ปี เรื่องอายุนี่ก็ไม่แน่นอนไม่ขอยืนยัน ท่านแก่มาก ท่านนุ่งผ้าอาบผืนเดียว เอาผ้าอาบอีกหนึ่งผืนมาคล้องคอ ไปทางไหนก็มีไม้เท้าคือไม้อันหนึ่ง ไม้เท้าก็ไม่เป็นรูปไม้เท้า แต่ว่าคืนวันนั้นที่ไปหาหลวงพ่อเนียม ท่านนั่งอยู่หน้าพระพุทธรูป ห่มผ้าเรียบร้อยสวดทรงสวยสดงดงาม ผิวเหลืองอลามสวยหน้าตาอิ่มเอิบ ท่านมีความหนุ่มคล้ายกับคนอายุประมาณ28 ปีหรือ30 ปีที่มีเนื้อเต็ม พอเข้าไปแล้วก็สงสัยว่าจะใช่หรือไม่ใช่ ความจริงคนแก่กับคนหนุ่มนี่มันต่างกันมาก ในเมื่อท่านสงสัยท่านก็กวักมือเรียกบอกว่าเข้ามาเถอะ เป็นของจริงไม่ใช่ของปลอม เรื่องขันธ์ห้าอย่าไปสนใจมัน ขันธ์ห้าคือร่างกายมีสภาพไม่แน่นอน ดีไม่ดีประเดี๋ยวมันก็แก่ประเดี๋ยวมันก็หนุ่มประเดี๋ยวมันก็ดำประเดี๋ยวก็ขาวช่างมันอย่าไปสนใจกับขันธ์ห้า พอจะเข้าไปกราบท่านท่านก็ชี้มือไปกราบพระประธานก่อน เมื่อกราบพระประธานด้วยความเคารพ ขณะที่กราบพระประธานบรรดาท่านพุทธบริษัท จิตตั้งใจกราบด้วยความเคารพ เมื่อจิตตั้งใจกราบด้วยความเคารพจิตอารมณ์ของจิตก็ทรงตัวตามปกติที่เคยปฏิบัติมา อารมณ์ใจมันเริ่มเป็นทิพย์ ก็หันมาหาหลวงพ่อเนียม ก็ปรากฏว่าหลวงพ่อเนียมเป็นพระซ้อนพระ เพราะว่าพระที่สวยจริงๆนะไม่ใช่หลวงพ่อเนียม เป็นพระที่นั่งคลุมหลวงพ่อเนียมอีกทีหนึ่ง แล้วก็กราบท่าน นี่พระที่คลุมหลวงพ่อเนียมจะเป็นใครก็ช่างเถอะ ขอทิ้งไว้เป็นปริศนาดีกว่า เพราะว่าทุกคนเวลานี้ก็เจริญกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิในด้านมโนมยิทธิกันมาก ถ้าใช้กำลังใจนิดเดียวก็จะทราบ พอกราบท่านสามวาระเงยขึ้นมา ท่านก็บอกว่าการเจริญพระกรรมฐานของพวกเธอทั้งหมด ที่ทำมาแล้วไม่ผิด ถูกทุกอย่าง แต่ว่าบางอย่างก็มีกำลังอ่อนไป บางอย่างมีกำลังพอดี บางอย่างก็เครียดเกินไป นี่ขอให้พยายามจงทรงตั้งกำลังใจให้ทรงตัวพอดีพอดี อย่าใช้อารมณ์เครียด การเจริญกรรมฐานจงจะถือเอาเวลานั่งสมาธิเป็นสำคัญ ถ้ายังใช้เวลานั่งสมาธิเป็นสำคัญก็ยังถือว่า ยังไกลต่อมรรคผลมาก เพราะขึ้นชื่อว่าความจริง วิปัสสนาญาณเนี่ยเขาแปลว่าความจริง ที่แปลรู้แจ้งเห็นจริง ถ้าบอกขึ้นชื่อว่าความจริง มันมีอยู่กับเราทุกขณะ ขั้นทุกขณะที่เรายังมีลมหายใจเข้าออกเราต้องรู้จักความจริง อย่าถอยหลังไปหาความจริงที่แล้วมา หรือว่าอย่าคิดข้างหน้าไปหาความจริงที่ยังไม่ถึง ตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทคงจะงง คำว่าไปหาไปถอยหลังไปหาความจริงที่แล้วมามันว่ามองดูความเป็นหนุ่มเป็นสาว ว่าสมัยก่อนเขามีความเป็นหนุ่มเป็นสาว รูปร่างเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น แต่เวลานี้มันเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะอันนี้ก็ไม่ถูก ต้องใช้เวลานี้ ถ้าบางคนเขายังแก่ไม่มากก็ยังไม่ต้องไปคิดถึงความแก่ข้างหน้า คิดแต่เพียงว่าในขณะนี้เขาจะทรงตัวแบบไหนก็ตามเขาก็มีทุกข์ ทุกข์เพราะความหิว เพราะความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย การปวดอุจจาระปัสสาวะ การประกอบกิจการงาน การป่วยไข้ไม่สบายความปรารถนาไม่สมหวัง และความตายจะเข้ามาถึง ทุกอย่างมันทุกข์ แล้วต่อมาท่านก็สอนวิธีลัด ท่านบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งฌานโลกี พวกเธอทั้งหมดมีการคล่องตัวมาก การคล่องตัวในการในฌานโลกีอย่าทะนงตัวว่าเป็นคนดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งฌานโลกีมีสภาพไม่แน่นอน ประเดี๋ยวก็ขึ้นประเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวถอยหน้าเดี๋ยวก็ถอยหลัง ถ้าเวลาร่างกายทรุดตัวลงฌานโลกีจะเสื่อม หรือไม่เช่นนั้นบางทีอารมณ์เผลอนิวรณ์เข้ากวนใจเมื่อไรอารมณ์ก็เสื่อมเมื่อนั้น คำว่านิวรณ์ก็หนึ่งคือหนึ่งความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ข้อที่สองก็คืออารมณ์ไม่พอใจ ข้อที่สามความง่วง ข้อที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านมากเกินไปข้อที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ นิวรณ์ทั้งห้าประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเข้ามาก่อใจฌานก็เสื่อม จงอย่าสนใจในด้านของนิวรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเธอองค์นี้ ท่านหันมาทางอาตมา เธอปรารถนาพุทธภูมิก็จริงแหละเธอว่าคำว่าพุทธภูมินี่ หมายถึงว่าการศึกษาวิชาเป็นครู การจะเอาแต่ฌานโลกีอย่างเดียวนี่มันไม่ได้ ต้องใช้กำลังวิปัสสนาญาณเข้าช่วยให้หนัก ถ้าครูโง่ ก็ไม่มีใครเข้ามาเป็นลูกศิษย์ นั่นหมายความว่าการทรงฌานโลกีเนี่ยยังมีความโง่อยู่มาก ฌาน1 2 3 4 5 6 7 8เธอสามารถจะทำเมื่อไรก็ได้ แต่ว่าถ้าจะถามเธอว่าเวลานี้สังโยชน์3เธอละได้ไหมเธอก็ตอบว่าไม่ได้ สังโยชน์5ละได้ไหมเธอก็ตอบว่าไม่ได้ สังโยชน์10ละได้ไหมเธอก็ตอบว่าไม่ได้ ฉะนั้นการทรงฌานโลกี ในเมื่อยังไม่สามารถทำลายสังโยชน์ทั้ง10ประการได้จะถือว่าฉลาดไม่ได้จะถือว่าเป็นคนโง่ นี่เขาบรรดาผู้ฟังผู้อ่านรับทราบไปด้วยนะ นี่ต่อมาท่านก็แนะนำเรื่องการศึกษาสังโยชน์10ประการ เพื่อการศึกษาสังโยชน์10ประการในความจริงไม่ใช่ของหนัก เป็นของเบา เราต้องทำแบบเบาๆอย่างสมัยพระพุทธเจ้าท่านเทศให้คนฟัง คนเขาฟังคนที่เขาฟังนั้นเขามีความฉลาด เขาฟังแล้วเขาก็คิดตาม ในเมื่อคิดตามจิตก็มีผลตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน แต่ว่าคนสมัยนี้พระสมัยนี้หายาก ที่ฟังแล้วคิดตามนี่หายากมีแต่จำอย่างเดียว ดีไม่ดีก็จำไม่ได้อีกด้วย วิธีคิดตามก็มีง่ายๆเป็นของไม่ยาก เมื่อท่านพูดถึงสังโยชน์3รายการ เขาก็ต้องจำว่าสังโยชน์คือกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดใจ พูดง่ายๆก็คือความชั่วที่เข้ามาดึงใจไม่ให้เข้าไปถึงความดี อันดับแรกมี3อย่างคือสกายคตา ก็คือ1สกายทิฏฐิ2วิจิกิจฉา3ศีลปตปรามาส สำหรับในตอนต้นเราจะตัดสังโยชน์3ก็จงอย่าละเมอเพ้อฝัน ไปนำเอาอารมณ์พระอรหันต์มาใช้ ที่ทำกันไม่ได้จริงๆนะเพ้อไป แต่ความจริงสังโยชน์3ของพระโสดาบันกับสกิทาคามี เป็นของง่ายๆนั่นคือหนึ่งนึกถึงความตาย ท่านก็หันมาถามว่าพวกเธอทั้งหลายเคยนึกถึงความตายไหม ทุกองค์ก็ตอบว่านึกทุกวันพระเจ้าค่ะ นึกทุกวัน แต่ความจริงเรื่องความตายนี่ต้องนึก ถ้าไม่นึกถึงความตายฌานมันเสื่อม อารมณ์จิตมันกำเริบ ต้องความตายเข้าคุมแต่ยอมรับความจริงว่ามันตายจริง ท่านถามว่าประการที่สองเธอมีความสงสัยในพระไตรสรณาคมไหม คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ก็ตอบได้ว่าไม่สงสัย ประการที่สามเธอมั่นใจในศีลไหม ว่าเธอเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ผุดผ่อง ก็กลับเรียนท่านบอกว่าข้อนี้ไม่มั่นใจเพราะศีลละเอียดมากศีลของพระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านอภิสมาจาร อภิสมาจารเนี่ยละเมิดเรื่อยๆท่านบอกว่าอภิสมาจารเนี่ยไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องของจริยาเล็กน้อย ก็ไม่น่าจะสนใจนัก ตั้งใจระวังก็เหมือนกัน ระวังสิกขาบทที่มีความสำคัญยิ่งกว่านั้น อย่างปาราชิกสังฆาทิเศษทิสกีปาจิตตีปาจิตตีเป็นต้น นอกจากนั้นเป็นส่วนปฏิบัติเป็นเรื่องของจริยาอาจจะมีการละเมิดบ้างไม่สำคัญ ก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่หนักใจ ท่านบอกว่าไม่หนักใจนะจงอย่าคิดว่าได้นะ จงคิดว่าอันดับแรกก่อนที่เราจะหลับหรือเราจะนอนก่อนที่จะทำอะไร เมื่อลืมตาขึ้นมาก่อน ก็ดูกำลังใจ ว่ากำลังใจเวลานี้ของเราต้องการสงัดหรือต้องการคิด การปฏิบัติทางจิตนั้นจะฝืนกำลังใจ ถ้ามันลืมตามีความรู้สึกขึ้นมากำลังใจต้องการความคิดก็ให้มันคิด เพราะกรรมฐานสอนไว้แล้วตั้ง40อย่าง มีอารมณ์คิด29อย่าง มีอารมณ์ทรงตัว11อย่าง ชอบใจกองไหนทำกองนั้น เวลาที่จะคิดก็เหมือนกันไม่จำเป็นว่าต้องคิดเฉพาะกองนั้นเฉพาะกองนี้ จะเป็นกองใดกองหนึ่งก็ได้อย่างอสุภกรรมฐานก็ได้มรณานุสติกรรมฐานก็ได้กายคตานุสติกรรมฐานก็ได้ และอะไรก็ได้ตามชอบใจคิดให้มันถูกว่าเวลานี้เราคิดนอกเหนือกำลังของกิเลส ฉะนั้นการศึกษาเฉพาะจุดใดจุดหนึ่ง ก็ถูก แต่ก็แพ้ความดีง่าย ต้องศึกษาให้รอบตัวในกรรมฐาน40ใช้ได้ให้คล่องทุกอย่าง ท่านถามเธอว่าท่านถามว่าในกรรมฐาน40เธอหนักใจกองไหนบ้าง ก็กราบเรียนท่านบอกว่ากรรมฐาน40ไม่มีอะไรหนักใจเลย เวลานี้ตามความเข้าใจของตัวเองคิดว่าคล่องทุกอย่างท่านตอบว่าใช่ เธอมีความคล่องจริงแต่อย่าลืมนะ ว่าเธอยังไม่สามารถทำลายนิวรณ์ได้ นิวรณ์นี่เป็นตัวชั่วร้ายมาก เป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง จะต้องพยายามทำลายนิวรณ์ให้ได้ด้วยสัญญชน์ ก็ถามท่านบอกว่าปรารถนาพุทธภูมิ ต้องตัดสัญญชน์หรือ ท่านบอกว่ามันก็ไม่มีความจำเป็น ไม่จะปรารถนาพุทธภูมิหรือไม่ปรารถนาพุทธภูมิก็ตามต้องตัดสังโยชน์ให้ได้ ถ้าตัดสังโยชน์ไม่ได้สามข้อไม่ได้เราก็เป็นเหยื่อของอบายภูมิ เรายังมีโอกาสลงนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์ที่ฉานมันจะดีหรือ ก็กราบเรียนท่านบอกว่าไม่ดี ในเมื่อท่านเราได้บอกว่าถ้ามันไม่ดีก็จงเลิกเสียเลิกคิด ว่าพุทธภูมิไม่ควรกับการปฏิบัติ ในสังโยชน์ ต้องมีความเข้าใจว่าพุทธภูมิต้องคล่องทุกอย่าง ตั้งแต่อานาปานสติถึงสัญญชน์10ต้องมีการคล่องตัวแล้วก็มีอารมณ์ทรงตัว ก็ยอมรับว่าจะปฏิบัติตามนั้น ต่อมาเธอก็บอกว่าเข้าถึงอนาคามี ตอนนี้ตอนที่กำลังใจที่จะตัดสังโยชน์จะเข้าถึงสังโยชน์3ได้ดี ท่านบอกให้พิจารณาตามนี้ให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าหนึ่งเราไม่ประมาทในความตาย ข้อนี้พวกเธอทั้งสามองค์สบายมาก ข้อที่สองมีความเคารพในพระไตรสรณาคม ข้อนี้พวกเธอก็สบายมาก เวลานี้เธอสามารถติดต่อกับพระแล้วได้แล้วใช่ไหมก็กราบเรียนท่านว่าใช่ ถามอะไรพระท่านบอกตรงตามความเป็นจริงไหมก็ตอบว่า ตรงทุกอย่าง ท่านบอกว่ากำลังใจอย่าลืมนะอย่าใช้กำลังใจให้มันพลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเธอสามารถตัดสังโยชน์ได้ ความละเอียดของจิตจะดีกว่านั้นการคบกับพระสมาคมกับพระเห็นพระจะชัดเจนกว่านั้น ความแม่นยำความรู้จากพระบอกจะดีกว่านั้น เยอะอีกประการหนึ่งการตัดสังโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนึกถึงความตาย เคารพพระไตรสรณาคม ตั้งใจรักษาศีล เท่านี้ยังไม่พอ จะต้องมีอารมณ์ต้องการพระนิพพานอีกที่เรียกว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ก็กราบเรียนถามท่านว่าเขาบอกว่านิพพานศูนย์ท่านบอกว่าอย่าคิดตามเขา เวลานี้เธอมีหน้าที่ฟังฉันพูด เธอยังไม่มีหน้าที่ถาม ถ้านิพพานศูนย์จะเอาความสุขจากนิพพานมาจากไหน ตามพระบาลีมีว่านิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง คำว่าสุขต้องมีอารมณ์รับสัมผัส ต้องมีการสัมผัสถ้าไม่สัมผัสจะไม่มีความเป็นสุขและเป็นทุกข์ อย่างคนนอนหลับ เราจะเรียกว่าสุขก็ไม่ได้เราจะเรียกว่าทุกข์ก็ไม่ได้เพราะมันไม่รู้เรื่อง เหมือนกับเขาที่พูดว่านิพพานศูนย์แต่ความจริงนิพพานที่พูดวันนี้ไม่ใช่นิพพานตัวนั้น เป็นนิพพานตัวแท้ที่มีความสุข นั่นก็หมายความนิพพานยังมีสภาพเป็นทิพย์ทิพย์ยิ่งกว่าพรหม ความเป็นทิพย์อันดับแรกก็คือเทวดาและนางฟ้าสวรรค์คือทิพย์ ทิพย์ที่สองก็คือพรหม ทิพย์ที่สามก็คือนิพพานทิพย์สูงสุด เวลานั้นเราต้องใช้อุปสมานุสติกรรมฐานเข้าควบคุมใจคือต้องการนิพพาน เมื่อจิตต้องการนิพพานจิตมันก็คุมตัววันหนึ่ง เราจะต้องเป็นคนทรงฌานโลกีได้ครบถ้วน แต่การที่สอง ไม่ลืมความตาย แต่การที่สามเคารพพระไตรสรณาคม ประการที่สี่มีศีลบริสุทธิ์ ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะเข้าทั้งก้าวแรกคือการเข้าสู่พระนิพพาน เริ่มเข้าถึงกระแสพระนิพพานแต่ยังไม่ถึงนิพพาน ถ้าเรียกเหมือนชาวบ้านก็เหมือนเรียกว่าเข้ารั้วนิพพาน นี่ประการหนึ่งการสังเกตจิต จะสังเกตว่าจิตมันจะมีความเยือกเย็นลง คำด่าคำนินทาจะรู้สึกเฉยๆ จะไม่กระทบกระเทือนจิตใจมากนัก ไอ้คำว่ากระทบกระเทือนจิตใจก็ต้องมีเป็นของธรรมดา แต่ว่ามันเบากว่าเดิมมันช้ากว่าเดิม ไม่ใช่มีอารมณ์โกรธไม่โกรธ อารมณ์โกรธมีแต่มันโกรธเรียกว่าโกรธเบากว่าโกรธเล็กกว่าโกรธช้ากว่า อารมณ์รักยังมี ในเมื่อยังมีอารมณ์รักอารมณ์โกรธอารมณ์หลงก็จิตก็ยังเลว แต่เราเลวในขอบเขตก็ว่าในรั้วพระนิพพานดีกว่าเลวภายนอก แต่ว่าเรื่องฌานโลกีจงอย่าทิ้ง ให้ใช้เป็นกำลังจะเป็นกำลังป้องกันความเสื่อมของจิตใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพบพระพุทธเจ้า พบพระปัจเจกพุทธเจ้าพบพระอรหันต์ พบเทวดาหรือพรหมที่ท่านมีความฉลาด ที่ท่านเป็นพระอริยเจ้ามีเยอะ ถามท่าน ปรึกษาหารือกับท่าน มีอะไรสงสัยท่าน ผลที่จะพึงได้ให้ถามตรงพระพุทธเจ้า ว่าอย่างนี้เขาเรียกอะไร เขาเรียกพระโสดาบันหรือสกิทาคามีหรืออนาคามีหรืออรหันต์ หรือว่ายังไม่ได้อะไรเลย อย่างเธอนี่ท่านนั้นมหาตมา อย่างเธอนี่เขายังถือว่ามันยังไม่ได้อะไรเลย แม้จะทรงสมาบัติ8สมาบัติ8มันเป็นของเด็กเล่น เผลอหน่อยเดียวนี่วันก่อใจนิดเดียวสมาบัติก็เจ๊งพัง เป็นของเปราะง่ายแตกง่าย ฉะนั้นจงอย่าหลงสมาบัติ8ว่าเป็นของดี แต่ก็จงอย่าคิดว่าสมาบัติ8เป็นของเลว ให้คิดว่าสมาบัติ8คือเครื่องป้องกันอันตรายหรือกำลังหรือก็ว่ากำลัง เป็นกำลังที่จะเข้าห้ำหั่นศัตรู แต่ก็ยังไม่มีอาวุธอาวุธของเราคือปัญญาคือวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณก็จะพยาว่าเพ่นพ่านไป ให้จับสัญญชน์เป็นสำคัญ การเจริญเพ่นพ่านเปปะไปนั้นมันไร้ประโยชน์จริงๆ บางคนที่บอกว่าเจริญกรรมฐานมาตั้ง10 ปีไม่มีผล ก็เพราะว่าเขาไม่รู้จักสัญญชน์สาม แล้วท่านก็หันไปหาสององค์ ว่าสององค์นี่ดี เริ่มดีแล้วนะดีหน่อยๆคือสามารถตัดสัญญชน์สามได้ แต่ว่าเรื่องของฤทธิ์ จงอย่าใช้ในเมื่อไม่จำเป็น เธอสององค์นี่สนมาก ชอบเล่นโน่นชอบเล่นนี่ชอบเล่นฤทธิ์ เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง ให้ใช้เฉพาะเวลาที่มีความจำเป็น เอาอย่างนี้ก็แล้วกันสมมติว่าถ้าเราหิวข้าวเราขอข้าวเทวดากินได้อันนี้ต้องถือเป็นหลักใหญ่ ถ้าวันไหนขอข้าวกินไม่ได้ถือว่าเราเลวอรบรรดาท่านพุทธบริษัท พูดมากไปก็ไม่ได้บอกสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี